ใช่แล้ว วันนี้รีวิวเกมอีกแล้ว เอาละวันนี้เราก็อยู่กับเกม Arknights: Endfield เป็นเกมแอคชั่นสวมบทบาทที่มีระบบสร้างฐานจัดการเชิงกลยุทธ์ กลยุทธ์การจัดทีมไม่ กลยุทธ์การจัดสรรด้านกาชาก็ยังไม่ มันคือ กลยุทธ์การสร้างโรงงานนรกนั่นเองไอชิบหายเอ้ย เอาละมาไหนมึงให้กูฝึกอะไรเนี่ยไอไอ เออเฮียอะไรเนี่ย โรงงานเชี่ยอะไรเนี่ยโหล เอาละอย่างแรกให้กูทำอะไร ให้กูไปที่เครื่องนั้นเหรอ ได้เลย เครื่องมันยังไม่ทำงานตอนนี้เพราะมันยังไม่มีสายอะไรสักอย่างแต่ดูก่อนว่าเครื่องมันทำอะไรได้ อ๋อ ฟังก์ชัน craft แบบอัตโนมัติเหรอ โอเค กูจะทำความเข้าใจแล้วกันนะ เราต้องเชื่อมท่อเปล่าวะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะโอเค มันมีบอกอยู่ โอเค เชื่อมท่อแรก มันไม่ใช่ท่อหรอก มันคือสายลำเลียงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คือกูเรียกท่อแล้วกัน โอเค ต่อมาจนถึงอันสุดท้ายแล้ว แล้วอันสุดท้ายกูต้องไปไหน เออเอองั้นช่างมันแล้วกันตามตามขั้นตอนไปก่อน
A few moments later.
เอ้ยเอาละที่เหลือก็แค่รอของกูก็แค่ต้องรอ เอ้ย setting อีกนิดหน่อยเออใส่อะไรสักอย่างไปเออโอเคไอ้เหลืองๆนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูยังไม่รู้เนี่ยแล้วก็ใส่ม่วงๆไปอีกอันเออไอ้เหี้ยเอ้ยเสร็จยังกูขอร้องล่ะกูวนอยู่ตรงนี้มาเป็นชั่วโมงแล้วนะกูยิ่งโง่ๆเรื่อง factory อยู่โคตรโง่เลยไม่ใช่โง่มาโง่โง่ไอ้เหี้ยไม่รู้จะโง่ยังไงแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเฮ้ยเย้ในที่สุดไอ้เหี้ยกว่าจะเสร็จโอ้โหนี่มึง tutorial กูยังไม่เสร็จอีกเหรอ กูขอร้องแหละไอ้เหี้ยเอ้ย ในส่วนของเนื้อเรื่อง Endfield นั้นเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าทาลอสสองโลกอันแปลกประหลาดเต็มไปด้วยอันตรายและปริศนามากมาย เป็นสถานที่ที่มนุษยชาติพยายามสำรวจและสร้างอารยธรรมใหม่ๆให้เติบโต เอาละจังหวะนี้ให้อะไรให้ต่อสายปลั๊กก่อนได้เลยได้เลยรอแป๊บอ่าสร้างเสาขึ้นมาแล้วต่อเลย เอ๊ะเสียงอะไรวะโอ้ยเฮีย เราจะได้รับบทเป็น Administrator เป็นผู้บัญชาการสูงสุดขององค์กรอุตสาหกรรม Endfield นั่นเอง โอ้ยเฮียโคตรสวย หืม โอ้หิมะเชี่ย หิมะ โอ้โห กราฟิก ว้าว ว้าว ใช้ zipline เพื่อข้ามไป เฮ้ย มี zipline ด้วย ว้าว zipline ขอโทษนะ zipline เหมือนแป้นบาสมากเลยว่ะโทษที อืม zipline แบบอนาคต โดยมีภารกิจสำคัญคือ ปกป้องอาณานิคมมนุษย์จากภัยคุกคามต่างๆ ต้องมีกระบวนการบางอย่าง โอ้ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยกูหยิบอาวุธแล้วนะ เฮ้ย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 เวลห้าสิบหรอ เฮ้ยชอบเฮ้ยชอบ dash ฮึบโชว์ความเทพ dash ฮึบเฮ้ย dash ฮึบฮึบเฮ้ย dash หลบไว้กูยังไม่ชินกับ perfect dodge กูไม่ได้เล่นเกมนาน เฮ้ย กูยัง perfect dodge ไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องมาลองไปฝึกตบตัวตึงๆ อืม โอ้ย น่ากลัวชิบหายเลย กูเล่น Elden Ring อยู่ปะเนี่ย จะโจมตีไงอะโอ้เอานี่ไงไง โอ้โอ้ฉันคือผู้แบก โอ้ โอ้โอ้ ฮึบหลบแบบดิจิตอลเออหลบไม่ได้โอ้กูอยู่ กูอยู่ในวง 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 เยอะอย่างในสุสานเอ้ย หลบแบบดิจิตอลเอาแขนพังไปหนึ่งข้างแล้ว เอาไอ้แขนด้วนมานี่เลย ไอ้ด้วนมึงหยิบดาบมาทำไม โอ้ย โอ้ย โอ้ shit โอ้ shit เฮ้ย หลบ อย่าฟันมาตรงกระเออนั่นไงกูว่าอะไรเหี้ยมันฟันมาตรงกลาง มึงเลิกหยิบดาบแล้วมาตัวตัวกู เอ้าลืมไปเหี้ยกูก็มีพวกมา น้อง น้องช่วยฮิว โอเค กดค้าง เฮ้ย นักรบแห่งเปลวเพลิง แต่เลือดกูจะตาย เหมือนตรงกลางจะมีประเด็น ตรงกลางมีประเด็น มีประเด็น มีประเด็น ฮะ วันยัดพ่อ มีประเด็นอย่างนี้ก็โดนสิ อ้าวน้อง ลงมาน้อง ลงมา ลงมา ตัวเลขที่อะไรยา โอ้ shit ทำไรดาบทำไรดาบเอ้ยอย่าให้กูดูมุมนี้บ่อย กูมองไม่เห็นดาบ กูมองไม่เห็นดาบ อ้าวไอ้เหี้ยมันนับเหลือดาบกี่ชิ้นเมื่อกี้ เอเชอร์ดินมาถึงแล้ว เดินทางสำรวจภูมิประเทศอันอันตรายและที่ไม่รู้จัก กูจะขึ้นทางเนี้ยก็กูอยากขึ้นทางเนี้ย ปลดล็อกเบื้องหลังความลับของโลกทารอสสอง อ้าวหวัดดีผีเชี่ย ถามจริงนะสายบนเสื้อมึงนี่ระยงระยางขนาดนี้มึงไม่เกะกะบ้างเหรอ กูอยู่ที่ไหน มุ่งหน้าต่อไปแล้วปลุกชีวิตกลับมา กูจะปลุกเอง วัตถุประหลาด อะไรอ่ะ อืม ไม่รู้คืออะไรมาหมาอย่างกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> จะบอกนะว่าไอ้นี่จะสร้างแบบพื้นผิวอะไรพวกนี้เหรอ เอ้า จากศูนย์วิกลายเป็นนับหนึ่งสองสามสี่เออเออ เรียบร้อย ชีวิตเริ่มจะนับหนึ่งแล้ว ด้านระบบการต่อสู้ก็จะไม่ค่อยต่างจากเกมเกมหนึ่งอ่ะนะ อ๋อ เราสามารถสกัดกั้นได้เอ้ยหลบ มึงประเมินพลังกูต่ำไปต่ำไปโอ้ยเหี้ยกูก็ประเมินพลังมึงต่ำเหมือนกัน เอ้ยหลบ ฮะบัญญัติ เฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบ ปึ้งเรียบร้อยยังยังไม่เรียบยังไม่เรียบยังไม่เรียบ ยังไม่เรียบยังไม่เรียบ ยังไม่เรียบหรอเป็นไงโดนเซตเดียวไป แม่มันช่างเหมือนกับเกมเกมนั้นจริงๆเลยเกมที่คุณก็รู้ว่ามันคือเกมอะไร
จะระเบิดพ่อมึงให้ตายกัน
เกมเกมนี้จะให้เราจัดทีมสี่ตัวละครเลือกทีมจากตัวละครที่มีและสลับควบคุมในระหว่างการต่อสู้ได้ทั้งสี่ตัวละครได้ตามใจเลยเอาละมันถึงเวลาสู้แล้วตีหมาตีหมาตีก่อนอ๋อนี่สับเปลี่ยนสุดท้าย ultimate คือ แล้วก็ skill ไปหลบหลบแบบดิจิตอล จัดหนักให้ตัวใหญ่ก่อนดีไหมเอาไงดีหลบเออยิงหัวไม่ได้แดกกูหรอก ปึ๊บนี่ skill ต่อเออไอ้เหี้ยโดนฟาดสัตว์เอ้ยมามามึงฟาดกูไอ้เหี้ยกด skill ผิดนี่แน่ ฮึบ ฮะ บัญญัติ เอาละ เฮ้ย เอาไงเอาไงมึงจะเอาไงเอาไงฮะไอ้เหี้ยมึงเอาไงมึงจะฟาดไหมไม่ฟาดโอเคนี่แน่ไอ้เหี้ย skill เอส พี หมดเฮ้ยฟาดหลบเฮ้ยต้อง skill เอส พี เออชาร์จเมื่อกี้กูไม่ให้มึงชาร์จหรอกนะ โอ้ยเหี้ยกดค่าเคาน์เตอร์กูสเปียนฮึบ skill ปึ๊บ ซัดเต็มที่ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเรียบร้อยเกาะแตก เอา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 ลุยลุยลุย ulti ฟูกาดไปเลย skill ต่อ เอาละซัด มึงจะทำยังไงฮะจะตายแล้วเหรอสเปียนเป็นน้องเออต่อด้วย skill พิเศษหลบเออหลบไม่ได้ไอ้สัตว์อย่าจับกูเรียบร้อยไอ้ไฟเอ้ยเฮ้ยกระจอก ในด้านระบบ skill และการ combo ตัวละครคุณจะมีโจมตีพื้นฐาน skill เอส พี skill พิเศษและ ultimate นั่นเอง ซึ่งต้องจัดการทรัพยากร เอส พี ให้ดีเพื่อที่จะ combo ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดและเอาชนะศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองและสิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าโรงงานต่างๆนั่นก็คือการ up level ตัวละครอาวุธและทักษะตัวละครมากมายที่ให้คุณได้ไปหาได้ไป up เอาละเรามาอยู่กับระบบสุดท้ายของเรานั่นคือระบบกาชานั่นเองตอนนี้ก็จะมีตู้จำกัดเวลาคือเลวาชิน เป็นตัวละครระดับหายากระดับ หก ดาว จัดอยู่ในคลาส Striker ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธหลัก ใครที่ชอบ damage หนักๆ ไฟแรงๆ จัดเขาได้เลย เลวาทิน แต่นางก็มีนิสัยสุดแปลกนะก็คือนางชอบไอติม อืม นางน่าชอบไอติมเป็นพิเศษแหละจังหวะนี้ ฮะ แต่ทุกคนคิดว่าผมจะเปิดนางเหรอ ไม่ไม่ไม่นางยังไม่ใช่ main หลักที่ผมชอบ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับลาดไลท์ นั่นเอง
Last right, prepare to strike. Oh, um, word.
เป็นตัวละคร หก ดาวอีกตัวที่อยู่ในคลาส Striker เหมือนกัน ใช้อาวุธเป็นดาบใหญ่เหมือนกันเลย แต่เธอมีธาตุเป็น Cryo ซึ่งเน้นการสร้างความเสียหายหนักจากสถานะ Cryo นั่นเอง แม่เธอนี่ช่างสวยงามจริงๆเลย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่กูอยากได้ตัวนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเห็นน้องคนนี้ป่ะน้อง
Last Light
คือกูอยากได้น้องคนนี้มากเลยเว้ย
อืมก็ใหญ่ดี
หรือมึงจะเอาเอมเบอร์อ่ะ
อุ้ยไม่แย่ละของแท้
เอาล่ะ กูอยากได้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นอานี่กูขอดวงจากมึงหน่อย ขอพรจากนายหน่อยอานี่
ไม่มีหรอกดวงอะตะไลทั้งนั้นอะ
เฮ้ยนนท์มาถึงเวลาออกยานเลยเอ้ยในที่สุดกูก็ดึงได้นนท์ หืมหืม
อืม
หือ หือระบบสุ่มอะไรเนี่ยหือสีทองนนท์สีทอง น้องชิบะนนท์นนท์ดูคิ้วน้องเอ้ยดูดูคิ้วน้องนี่ฟิตดีนะ
อุ้ยมันแน่นมากเลยข้างล่างอะอุ้ย
เฮ้ยมันฟิตมากเลยเฮ้ยมึง <laughs> ตัวเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมังกร
ลูกมังกร
เคย เคยดูไอ้นี่ว่ะไอ้นิจาโก <laughs> มีมังกร เฮ้ยนี่มันนี่มันงูหรืออะไรนะเฮ้ยน้องชิบะเฮ้ยนนท์ห้าดาวนนท์เนี่ยจะเป็นมึงก็ได้นะนนท์
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันก็เท่แล้วเว้ยเฮ้ยยิบปตาแดงนี่ใช่เหรอ
นนท์กูขอตัวนี้กูขอร้อง ห้าดาวคือ
หมีน้ำแข็ง หมีขั้วโลก
<laughs> หมีกิตลี่เมลกูขอดวงของมึงไปละ
กุยกุย
เฮ้ยนนท์เฮ้ย
เฮ้ยแดงแดงหกดาวมาหกดาวมา
อุ้ย
นี่เว้ยเพลิงแห่งการชำระบาปจะลงทันเองเออแมวแมวแมว ไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนไปเลยเฮ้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 ย
เอ้ย
ห้าดาวป๊อกโอ้โหไอ้เหี้ยนนท์มึงมาทำเหี้ยอะไรนนท์
เอาไอ้เหี้ยก็กูอยากมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย ออกเถอะเนาะโอ้เอเวอร์โอ้โหแต่โอ้โหแต่
อูพี่ นมแม่ง แม่งเด้งที่หาย
อย่างน้อยก็ได้ตัวที่มัน
เนี่ยเห็นไหมเมลกูขอดวงจากมึงโอ้ยไร้สาระได้เหี้ยแม่งเลยไร้สาระ
คืออะไรสัตว์
ไร้สาระว่ะ
ข้ามเลยข้ามเลย
โอ้ยไร้สาระว่ะเหี้ยไหม
ข้ามเลย
โอ้ ไร้สาระไอ้เหี้ย
อย่างนี้ข้ามเลย
จริง
ไม่น่ามีอะไรเลยใช่ไหมมีทองโอ้ทองเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย โอ้เอาแดงเอาหลุดเลยไอ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันตัว
ดวงกูไปอยู่ที่ลูกกูวะ
อ๋อ โอ้ยเบอร์
ทำไม
โอ้โหทองเงี้ยอ๋อทองทองเงี้ยเหรอเฮ้ยมึงใครเนี่ยอาเลส
ไก่ย่างกุย
ไอ้เหี้ยโทยะไอ้เหี้ย
โถ่
โอ้ยะ
เหมือนโทยะใช่ไหม
ออกมาเถอะกูขอร้องโอ้ไอสัตว์เฮ้ยพูดหา
บอด
โอ้
พ่อมึงอะ
ย
โอ้โหไม่ลื้อแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มี
โอ้ยไอ้โทยะออกมารอบสองไอ้สัตว์
อุ้ยโดยะไหมอะ
ได้แค่ได้แค่รอบเดียวอะ
โอ้โห
ได้แค่รอบเดียวอะ
ถ้าโชคชะตามันนำพาเราก็ได้แค่นั้นแหละ
โอ้โห
ความหวังเว้ย อืมไม่หลุด
ไม่หลุดไอ้สัตว์
หลุดไหมไม่
บอด
ไม่หลุดไอ้เหี้ย
ใครมากัน
โทยะหวัดดี
โอ้
โอ้น้องเขียวโอ้โหน้องโอ้มึงดูน้องเขียวมาเข้าก็เข้าไปดิ
โห ของใครพี่
เหี้ยหมดตัว หมดตัว ใครมาวะตัวใหม่เหรอเฮ้ยโอ้เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอูมาซึซึเมะ
อย่าพูดดิเหี้ยยัดแม่
อืมมาแล้ว
เอาเนี่ย
เชี่ย
อุ้ยอุ้ยน่ารัก
โคตรเกย์
โอ้โห
เอ้ย
โคตรเกย์
น่ารัก
โคตรเกย์นนท์
น่ารักอะ
นนท์ทำไมมึงโคตรเกย์วะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
น่ารัก
ก็กูแม่งหน้าโหดหมดตี้เอาเหี้ยอะไรมากวะ
น่ารัก